วิดีโอนี้จะพาไปชมบรรยากาศการทอดกฐินณวัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูค่าว การทอดกฐินปีนี้ตรงกับวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก การทอดกฐินนั้นได้ทำภายใน พระมหาเจดีย์หินทรายของวัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูค่าวแห่งนี้ เป็นที่ทราบกันดีของพุทธศาสนิกชนที่นับถือศาสนาพุทธทั้งหลาย ห้วงเวลาหนึ่งเดือนหลังออกพรรษานั่นคือช่วงเวลาของการทอดกฐิน ห้วงเวลาของการทำบุญกฐินหรือทอดกฐินจะไปสิ้นสุดเมื่อเพ็ญเดือนสิบสองคือวันลอยกระทง รวมระยะเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มของทุกหมู่บ้านของทุกวัดที่จะ จัดให้มีการทอดกฐินขึ้น วัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูค่าวปีนี้เหมือนเก่าเช่นเดิมสำหรับวัดพุทธนิมิตรภูค่าว ทางวัดโดยเจ้าอาวาสได้กำหนดการจัดงานบุญมหากฐินของวัด เป็นวันเสาร์แรกหลังวันออกพรรษาขึ้นทุกปี ส่วนเสาร์แรกของวันออกพรรษา ปีนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือ วันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการประกาศให้วัดต่างๆให้ทราบโดยทั่วกันว่า วัดพุทธนิมิตรหรือวัดภูค่าวตำบลสาสขันธ์อำเภอสาสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์แห่งนี้เมื่อถึงวันเสาร์แรกหลังการออกพรรษานั่นก็คือกำหนดการจัดงานบุญกฐินของวัดภูค่าว กำหนดเช่นนี้เป็นระยะเวลายาวนานหลายปี จนเป็นประเพณี เมื่อถึงวันเสาร์แรกของการออกพรรษา นั่นคือวันกำหนดการจัดงานใหญ่คืองานบุญมหากฐินของวัดภูค่าวให้ทราบโดยทั่วกัน วัดอื่นๆซึ่งเป็นวัดสาขาวัดพันธมิตรที่จะมาร่วมงานก็จะได้ไม่กำหนดวันจัดงานตรงกัน ปีนี้ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสาร์แรกของการออกพรรษาตรงกับเสาร์ที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังถวายภัตตาหารเช้าแด่พระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อยเวลาประมาณ สิบนาฬิกาของเช้าวันที่สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีพิธีถวายผ้าพระกฐินขึ้นภายในมหาเจดีย์ศิลาแลงของวัดแห่งนี้ ซึ่งก็เหมือนกับทุกครั้งที่มีงานสำคัญของวัดก็จะมาทำพิธีหรือมาประกอบพิธีภายในพระมหาธาตุเจดีย์แห่งนี้ วัดพุทธนิมิตภูข้าวมีศาลาวัดขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นศาลาวัดที่สร้างจากไม้ขนาดใหญ่ และมีโบสถ์ไม้ใต้น้ำเขื่อนลำปาวขนาดใหญ่ เหมาะที่จะทำพิธีกรรมทางศาสนา แต่ว่าการประกอบพิธีกรรมการถวายผ้าพระกฐินนั้นได้มาทำในเจดีย์เหมือนทุกปีที่ผ่านมา ซึ่งมีความเหมาะสมกว่าทั้งในแง่ของความกว้างขวางของสถานที่ และในแง่ของอากาศโล่งโปร่งสบาย มีลมพัดผ่านช่องประตูขนาดใหญ่ทั้งสี่ด้านของพระมหาเจดีย์แห่งนี้ บรรยากาศในการถวายผ้าพระมหากฐินในปีนี้เหมือนดังเฉกเช่นทุกปี มีการทำพิธีแบบเรียบง่ายไม่มากพิธี ในการเชิญชวนให้ญาติโยมที่มาร่วมพิธีต่อยอดพระมหากฐินนั้นได้ชวนเชิญในครั้งเดียวในรอบเดียว ใครประสงค์ใครมีความศรัทธาที่จะต่อยอดก็กระทำได้ในครั้งเดียว ใครไม่ทันก็ถือว่าตกขบวน ไม่มีการเชิญชวนให้ต่อยอดซ้ำซากหลายรอบเหมือนที่อื่น ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีของคนที่เคยมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ บุคคลที่ถือขันเพื่อให้ศรัทธาญาติโยมได้ต่อยอดนั้นมีหลายคน แต่ละคนก็เดินคนละหนึ่งรอบผ่านไปแล้วก็ผ่านเลย ถ้าใครไม่ทันก็ตกขบวน เมื่อท่านตกขบวนในการต่อยอดทำบุญพระมหากฐินแล้ว ท่านยังมีโอกาสที่จะไปหยอดตู้ หรือต่อยอดโดยมอบปัจจัยให้แก่การเงินผู้รับผิดชอบเรื่องการต่อยอด แต่ยอดของท่านอาจจะไม่ได้ประกาศภายในงาน บรรยากาศภายในงานถวายผ้าพระมหากฐิน ภายในเจดีย์หินทรายเต็มไปด้วยความสงบร่มเย็น แม้นบรรยากาศโดยทั่วไปจะอบอ้าวไปบ้าง ในเช้าที่มีแดดจ้าตั้งแต่เช้า แม้นต้นเดือนพฤศจิกายนจะเข้าในห้วงของฤดูหนาวแล้วก็ตาม ด้วยแรงศรัทธามหาชน สาธุชนผู้เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา บรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวไม่สามารถทำลายความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวันนี้ได้